โอเค
ตีอัด
เดี๋ยวนะ
รับ
ไป
ไป
แป๊บแป๊บ
ตีรับ quest ยัง ตีรับ quest แล้วใช่ไหม
ไหนอะ
ตีรับ quest ยัง
รับแล้วรับแล้ว
โอเค
อ้าวกระตุกอีกโอ้โหกระตุกอะไรขนาดนั้นวะนะ
โอ้กระตุก
ไปขึ้นก่อนขึ้นก่อน ไปต่อแถว
จริงหามุมอื่นขึ้นก็ได้นะไม่ต้องรอกัน
มุมนู่นน่ะมุมข้างหน้าตึกอะ ข้างๆตึกก็มี
อ้าวใบหมดโอ้
ใบอะไรหมดปาล์ม
ทุกอย่างอะ
ทำไมหมดวะกูยังไม่หมดเลยเหลือ18
คนไม่พร้อมกันเลย
ผมกดตั้งแต่นู่นน่ะ
อ๋อก็ที่ซ้อมแรกๆเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ทีเดียวขึ้นได้เลยว่ะแจ๋วแจ๋วตอนนี้น่าจะแจ๋วอยู่
ไม่ทัน
โอเคผ่านแล้วนะผ่านแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ใบหมดไอพี่เหลือเท่าไหร่
อะไร
272
โอ้โหเหี้ยกู258
272 ผม246
โอ้รู้งี้น่าเอาลูมิแคนมาว่ะ
เหลือที่คนเดียว
ลูมิแคนนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เป็นไง เป็นไง W เห็นไหมผมขึ้น <laughs> ไม่ต้องโดดชิดตึก
ไปขึ้นแล้วจุดสองผ่านแล้วไปลุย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 
จุดสอง Thorwalker ผ่านโอเคไป
เฮ้ยจุด เหลือคุณปาล์ม
ใครไม่เข้าเจ็บ
ขึ้นเลย
ตีตียังไม่เข้ากัน พีไม่พอ
แถวตี
ไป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 สามมาแล้ว
โอ้ย
โอ้โหเฮี้ยเฮี้ย
อ๋อ
โอ้ย
เฮีย
เหี้ย
กูนึกว่าไปซะแล้ว
เออนึกว่าหลุดชิบหายแล้ว
โอ้
เบาเฮ้ยเบาเฮ้ยเบาตูดกู
ใครเขาขี่กัน เหวี่ยงสิครับ
อะไรนะครับ
เหวี่ยงเอา
ไปเขาข้างบนเลยทีละ เนี่ย ขึ้นไปข้างบนได้เลย ยิงปูนเดียว
เอ๊ะ
ใช่ก็ ขึ้นไปหยิบ ฮะ
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว หนูจะแปลงร่างเดี๋ยวพี่ไปหยิบมาให้ พี่จบนี่แบบ
โอ้โหกูจะโดนอะไรวะ
โอ้โหคุณต่อชนไว้เต็มเลยนะรถเนี่ย
เกะกะผมอะครับทุกที แล้วก็ไปเกะกะตะบินต่อ
แล้วจังหวะผมลงมาจากถนนพอดีเลย
จะโดดเยอะจะโดดเยอะจะโดดเยอะ
สี่อยู่แล้วสวัสดี
โอ้ไป
ตีโอ้โหคนกำลังจะเหวี่ยง
อันนี้จุดที่เท่าไหร่วะตรงใต้สะพานจุดสี่ป่ะ
จุดสี่จุดสี่
โอเค
เข้ายัง
ผ่านแล้ว
กูลอยไปไหน
ตีเข้าแล้วยังไม่
เข้าแล้ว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  โอ้โห ที่เดิมปลาระยอง
เบาเบาเบาด่าผมเบา
ไปเลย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  โอ้โห
โหรถโคตรเยอะเลยตรงนี้
เต่าเอาไปแดก
โอ้โหป้ายระยอง
โอ้ยใครชนไว้ในข้างหน้าเนี่ย
นี้แหละ นี้แหละ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับ แล้วใบแม่งเหลือ8 นาทีเลย
ทันได้ดีทันเนี่ยเดี๋ยวก็จบแล้ว
แป๊บนึงคุณปาล์มคุณปาล์มไปเลยไปก่อนเลย โอ้โห
ทำไมคุณบินโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหเยอะจังเลย
รถมันเยอะอะรถมันแบบโดนชนแล้วแบบ มันอันนั้นไง
มันเสียหลักเองเปล่า
ขวางไง
อุบัติเหตุทางท้องถนนมันเกิดขึ้นได้เสมอแหละแต่ว่าผมก็ขับมาชิวๆนะ
ใช่
อุ้ยโคตรเวอร์
เฮ้ยเฉียวไว้เยอะๆก็ดีนะตอนชนบอสแม่งหลอกพอใจเราจะได้แบบเยอะกว่าพวกแม่ง
เอาเวลาดีกว่าเอาเวลาดีกว่าตอนเนี้ยไอ้
เพื่ออะไร
ไปจะไปจะไปจะไป
ตี ละ7 นาทีเนี่ยตอนเนี้ย
ไปจะไป
คุณปาล์มเหวี่ยงเป็นไหม เหวี่ยง
อย่า
ขับธรรมดาข
เหวี่ยงเอา
ไปก่อนเลัยไปก่อนเลย
บธรรมดาเนี้ย ขับธรรมดาจะตายให้มา
ถ้ามาเหวี่ยงรถอย่างนี้เนี่ยนะ
มันเราจะลอยอยู่บนรถไงมัน
ไปแล้วไปแล้ว มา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 อุ้ยรอบนี้ไวรอบนี้ไว รอบนี้ไวครับรอบนี้ไวครับ
ไอไปฝึกเวลาอื่นได้ไหม <laughs> อันนี้จุดตรงนี้จุด5เนาะ โอเค
ถึงแล้วกดตลาดครับถึงแล้วกดตลาดครับ
6 นาที
ทันอยู่ ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ9 นาที
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เอาละ
ถอยหลังถอยหลังไปไปไป
อันนี้จุดที่อะไรนะจุดที่6ป่ะ
ใช่ครับ
โอเคครับ แล้วก็ลงรูเดิม
เฮ้ย เอ้าเฮ้ยเอ้ยติดบั๊กขึ้นมาเฉยเลย
อ่ะ ดีนะโจนติ
ชิดซ้ายเลยชิดซ้ายเลยชิดซ้ายเลยเพื่อนชิดซ้ายเลย
เฮ้ย
นะครับจุด7เรียบร้อยครับกด J เรียบร้อยครับ
โอเคเดี๋ยว
ขึ้นมาแล้วชิดซ้ายเลย คุณต้อถ่วงเหมือนเดิม คุณบินเราเหมือนเดิม
โอเคเข้าแล้ว
จุด7โอเค
แต่ตอนเนี้ย ชนได้แค่คนประมาณ2คนก่อน ให้มันไปถึงถนนใหญ่ก่อน
อะไรอ่ะ โอเควัดมาโอ้โหเฮียมันถึงก็ปั่นกูเลยอีกแม่
ไหนวะบอสอ๋อด้านหลัง
อยู่ข้างหลัง
อยู่ดีก็ว่ามาข้างหลัง
ลองปานลองปาน ชน ชนแล้วชนแล้ว
โอเคสวย ตะกี้ชนกี่
ชนสามก่อนนะตรงนี้ชนสามก่อนก็ได้
ซ้าย ซ้ายได้แค่คนเดียวชนสามก่อนชนสามก่อนซ้ายได้แค่คนเดียวซ้ายได้แค่คนเดียว
ใช่เออสามหลัง
ไปไป
เจ้า คุณบิวชนโคตรแรง
มันแคบ โดดไปอีกฝั่งนึงก่อนหลบสักคันหนึ่งก่อนให้พ้นสะพานไปก่อน คุยกัน
เออคุณปาล์มจอดก่อน
แล้วนะ เตะเราถอยซ้ายหน่อยเอ้ยจะถอยหลังใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ได้ ดูชนไม่ติด
ตะกี้เหลือ7 นาทีกว่าใช่ไหมเกือบ8 นาทีนะ
ใช่
มันเหลือ
ดูชนแล้วดูชนแล้ว
ใบเหลือ4 นาทีนะต้องรีบนะ
อ่ะโอเค4 นาที
คอมโบต่อคอมโบต่อคอมโบต่อ ค่อยๆชนค่อยๆถ้าทางแคบอะไม่ต้องเข้าให้คนหนึ่งเข้าพอ
หมดก่อน หมดก่อนอยู่แล้วตีชนไม่ใช่ใบหมดอ่ะชนแตกก่อนอยู่แล้ว
โอ้ย
คอมโบดีๆแป๊บเดียว
ชนแล้วชนแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตีถอยตีถอย ไปตีชน
แป๊บนึงแป๊บนึงคุณปาล์มแป๊บ
ตีชนตีชน
ให้ผมไปก่อน
อันนี้ชนได้แค่คนเดียวฝั่งขวาฝั่งขวาชนคนเดียวพอ
ไป โอเค
ติดที่อะไรเนี่ยติดรถอีก
คุณปาล์มจอดรอเลยก็ได้เนี่ย
จะมาฝั่งทำไมเนี่ยตี
เอาเลย
ไป ตีชื่อฝั่งซ้ายมา ฉันออกฉันออก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ฉันออกฉันออก
มีใครเอาไพลินไหมครับ
พี่
ต่อต่อต่อ ตีชนตีชน
จอดแล้วจอดแล้ว
บิวชนแล้วบิวชนแล้ว ไปออกมาออกมาบิวชนแล้วบิวชนแล้ว
จนหน่อย
บิวชนแล้วบิวชนแล้ว
โอ้ยเฮียคุณสาม อื้อหือ ไม่ติด
มันไอ้นี่มันดิฟมันดิฟ มันดิฟอยู่มันดิฟอยู่
มันสายมันสาย
มันดิฟอยู่มันดิฟอยู่
เหี้ยเลยเป็นงูเลย
บิวชนแล้วบิวชนแล้ว
ที่หนึ่งแน่ๆแหละตอนเนี้ยชัวร์
รอบเนี้ย
อะไร
ดีจัด
อืม
บิวชนแล้วบิว ชนแล้ว
เรียบร้อยชนแล้วชนแล้ว
ต่อ
คุณ
อ๋อเออมามา บิวชนแล้วบิวชนแล้ว
มาไป
โอ้กระตุกเหี้ย
ไม่เข้าไม่เข้าชนไม่เข้าขึ้นเลยครับขึ้นเลย
กำลังบิวชนแล้วบิวชนแล้ว
จนเลยต่อเลยต่อเลย
ชนละเข้าละ
บิวชนแล้วบิวชนแล้ว
ต้องให้จบก่อน8 นาทีนะ ดีรอบที่แล้ว
หลบหลบ บิวชนแล้วบิวชนแล้ว
ตีใบเหลือเท่าไหร่ตีจบสวย
เรียบร้อย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมด
สวยสวย
8.47 ไปเรียบร้อยพัก
สวย
นั่นอันนี้น่าจะ
เวลาอะไรวะน่ะ
ไวกว่า
มาจอดเรียงมาจอดเรียงกันมาจอดเรียงกันมาจอดเรียงกันเร็ว
8.47
นี่ตรงหน้านี่แหละ ให้เห็นชื่อทุกคนเห็นชื่อทุกคนโอเค
เนี่ยไปลงปกถ่ายรูป
อืม แก๊งเฮมวี่
มาเข้ามา
ถ่ายเลยถ่ายเลย
โอเค
เข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก
โอเคละโอเคละอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกลางวันเป็นกลางคืนเนี่ยโคตรจ้าบ
จะบินมาด้านหน้าหน่อยมาข้างหน้าหน่อยขยับขึ้นมาหน่อย
มีคนตลาดอยู่ไม่เป็นไรไม่ชนไม่ชน
เปล่าเดี๋ยวมันจะเลย
โอเค
ได้ปะ
นี่แหละเรียงเรียง
ได้ครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยสวยงามสวยงาม
อัพโหลดทันด้วยวะเนี่ย
เดี๋ยวกูจะพยายามให้รีบแล้วกันนะ